ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ ในคลิปนี้ เราก็จะมายาม เอ้าโทรศัพท์เป็นอย่างวะเราจะมายามเบ็ดที่ตาเอิร์ธกับแท็กเตอร์ใส่ไว้นะครับ ใส่จากหลังแท็กเตอร์
ยี่สิบ
ยี่สิบอันนี้ก็จะเป็นนาข้าว ให้หน้าของแท็กเตอร์ของตาเอิร์ธ
เหลือเฟือ เหลือเฟือยี่สิบ สักยี่สิบนาทียี่สิบพันเออ
นี่รับประกันหมดยี่สิบคันนี่
บอกชีวิต เออแล้วมันก็กบกบนิดหน่อย
ใส่กบ
วู้ฝึกเอ็ดหนึ่งเอ็ดกบไป
เนี่ยขยี้ใบ
โหลงเลย
ใส่อะใส่ใส่อันแรกท้าเบิ่งอันแรก
ตายแม่เลยว่ะ เออไม่ตาย
มาครับดูคันแรกคันแรก เอาคันแรกอยู่พี่
เอ้ยไม่ไม่อันนี้ก็ไม่พันแรกไม่พันแรก
เฮ้ยไม่เป็นคันแรก ใส่คันแรก ได้อย่างเอา ฮะ
เบี้ยป่า
เฮ้ย
เดี๋ยวมันที่มันไม่ได้คิดเนี่ย
ไปยังวะ อ๋อเดี๋ยวนี้หลุดไปเลย
บัวที่ ดึงขึ้นมาเราดึงขึ้นมาเราบัวที่กระยาดอก โอ้เขาโคตรตัวใหญ่
เอามันกินเบ็ดไอ้โอ้
โอ้ เอ็ดแม่
นี่ครับโอ้โห เนี่ยเสียดกระดูกแต่ไม่ถูกเนื้อโคตรเหรอ
กินเวทอีก
เปิดมานี่ปลาข้อเลยว่ะ
ที่ดู โอ้โห
เอาจัดต้องแอคเลย
ท้องโคตรบวมเลยโอ
อ๋อปลาทอปลาทอ
้ โอ้ โอ้
มันมันกินอย่างเหยื่ออย่างนี้
กินไส้เดือนเนี่ย
เออใส่เดี๋ยว
กินเลยเฮ้ย นี่ปลากลางวะนี่
เดี๋ยวแกะแกะแกะ
ไม่คันที่สองไอ้ไม่คันที่ โอ้ลึกเลย
เออ
มันปักดำลึก
ปากน้ำลึก
เออเขียว
เอออันนี้เดี๋ยวอันแรกหมดไรอันที่สองเอออ๋อได้อยู่ป่ะ
อืมดึงเอาเลย
ไงออกแล้วครับ นี่ครับตัวแรกเปิดมา
ปลาสะโค
ปลาช่อนนะครับ
บ่ไฟปิ้งเลย
อืม เราจะไปดูอันที่สองครับตัวตัวที่สองเราจะสักไว้นี่เลยเบ็ดเฮา
เดี๋ยวจะมาเก็บทีหลัง
ใส่ยี่สิบคัน ยามไปแล้วสองครับได้มาปลามาตัวหนึ่ง แบบ win rate ห้าสิบห้าสิบ win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้บ่ได้เลย
มา อันที่สามอ่ะ
ร้อยโลกเลยโอ้ลุดลุด
โอ้โล่งอันนี้โล่ง
ลุดลุดเป็น
อ่า win rate เลยสามสิบสามละ มาครับอันที่สี่ว่าจังได
มันบักหลายพัน
ไม่มีครับ
จนตาย
ได้ปลาเข่งใส่เบ็ดยังไม่ได้เหยื่อเป็นปลาเข่ง เหยื่อมันยัง
ว่าไส้เดือน
เหยื่อใส่เดือนได้ได้ปลาเข่ง
ไส้เดือน เอาแต่ไส้เดือนมา
ปลาหมอ
ระเบิด
อ่าไม่หรอเอามานี่เบิร์ดเลยปลาหมอคางดำ
อีสานให้เหือปลาเป็ดดิ
หาปลาปิดไม่ได้หาปลาตายเฮ้
ปลาตายกินยาก
อืม
มันบริครัว
มันบ่แสบเออมันบ่แสบปลาตายเอาแต่ปลาเป็น
เบิ่งอันนี้วันนี้ครับท้องมันบักบวมเลย
อืมมันหลุดลงน้ำเลย <laughs> ออกปลาเข่งแล้วสิปลดใจแนว
โอ้นี่ปลาเข่งเลย อันนี้มีปลาเข่งอยู่ในนี่
แม่นบ่
เออมันมีกินเนี่ยปลาเข่งกูดิว่ามันมีปลาเข่งมากินอัน
เออ อืม
มันมีมันมีปลาเข่งมากินอัน
เออไส้เดือน
มากินอันปลาเข่ง
<laughs> มากิน
มันมี มันมีอันปลาเค็งมากินเหยื่อเนาะ
อ่า
แล้วปลาข้อก็มากินต่อมันคือการสานต่อ
เออสารต่อย ปลายังสิมากินปลาขอเอามาเนี่ย
ก็จักแล้ว
<laughs> เดี๋ยวให้ตาเอิร์ธปลดก่อนนะนี่อะเสร็จปลดเสร็จแล้ววะเร็วจัดเลยปกตินี่ปลาเข่งนี่บักนานนี่
แม่มันกินปลาเค็งกูนี่แล้ว โอ้โห
เฮ้ย ไทเตอร์ได้อะไรครับ อันที่จริงนี่มันโคตรสว่างเลยนะแต่โทรศัพท์มัน อัดบ่ได้มันบ่เห็นวะ ต้องได้โทรศัพท์เทพๆวะรอเงินดิจิตอลครับเดี๋ยวไปซื้อโทรศัพท์ใหม่
ว่ามันกัดปลาเข่งว่ะ
เออปลาเข่งได้ปลาเข่ง มันมีปลามากัดปลาเข่ง
ไม่ สูบน้ำให้อานี่ออกปะ
เออ
โอ้โหมันโอ้ พอใส่ปลาเค็งมันกินอีกรอบหนึ่งมันก็
อืม ปลาปลาเข่งคอลึก
บ่ไหว
มันจะกี้วิยาปดไอ้
ขานพดอันนี้ซื้อ
เออเดี๋ยวเราไปดู
บ่ไหวบ่ไหว
อันต่อไปครับ
ในท้องนี่มีปลาเค็ง
อันนี้โล่ง ทิ้งไว้นี่เราจะไปดูอันต่อไปครับอันนี้โล่ง <coughs> อันนี้เดี๋ยว
ปลาเค็ง ฮะ
โล่งวันนี้ก็เลย
บ่เป็นนะ
มันเกาะ
มัน มันดึงมันไปก่อนทิม นี่
เป็นไรครับ
ว่าตัวเดียวก็ว่าตันเหี้ยอะไร
จังไดมีเปล่า
ตัดตัดโอ้
เฮ้ย
ยลุกลุกลุก
ปลาดุกน้อยครับ
โอ้โห
ปลาดอยหนุกนะครับ
กระดูก
เดี๋ยว เออเฮ้ยมีอย่างวะ
ว่ะกินบักเลิกโอ้
เสียงอย่างเอา
ในท้องบวมเลย
ฟังเขาด้วย
เตียงอันน้ำไหลอยู่ท้อง
อ๋อ ปลาดุก เดี๋ยวเราจะตัด
ปลาดุกดำลึก
ให้ให้ดูครับตอนปลด
ปลาดุกดำลึก
ครับเราปลดไม่ได้ <laughs> เราปลาไปนี่ก่อนนี่ ไปเบิ่งกันต่อไปวะ
อันนี้เสียอ้นไม่มาครับก็เลยปลดไม่ได้
เออเสียอ้นไม่มาแต่ปกติตาอ้นเนี่ยเป็นคนปลดให้ มันเสียนปลดไอ้เสียนปลาดุกมัน แบบประสบการณ์นี่โชกโชนวะถือปลาดุกปัก มีป่ะตัวนี้
โอ้ปลาเข่ง
โอ้ปลาเข็งข้างดำ
ใส่ไปนี่
เราจะข้ามไปเลยนะครับปลาเข็งเราไปดูอันต่อไปดีกว่ามีเปล่าครับตัว ตัวนี้มีเวิร์ด
โล่งไว้อยู่นี่นะ
โล่ง ไปครับไปดูอันต่อไป เทศจังไดจะสิได้เงินซื้อโทรศัพท์ใหม่เอามาถ่ายคลิปนี่แล้ว มันจังไดแบบ
รัก
เอ้ยมันยังโดดลงน้ำวะ
กบ
มันจะได้แบบถ่ายคลิปสัดๆแล้วก็ถ่ายได้นานๆ
ไป เหนียวกันเนาะ
มีบ่ โหบ่มีว่ะรุ่นนี้
ปักพิมพ์ไว้
ไม่เป็นไรครับ
ลงมาเก็บไปครับ
มามาดูอันนี้ จักอันนี้เท่าไหร่แล้วไม่ได้นับเลย
ขนับ
ได้ โอ้ ไม่มีนะครับ
บนรับประกาศเลยนะนี่
ตัวเนี้ยมาตัวนี้ครับ เออว้าวเกินเลย ปลายังกินวะ
มันปลาข้อใหญ่กับมันกินมันอีรอบนึงไง
อ๋อแม่งหล่อนจัด <laughs> จะกลางไง
เฮ้ย
คือว่าผีไง
เดี๋ยว มากินกูเลยบ่อยปลาเข่งอยู่ใน
บอกปลาเค็งยังอยู่ในท้องปลาคอเอามาถ่ายไกลๆเดิน
บอยไหม ปลาเข่งอยู่ในปลาโคเอ้ย ปลาเข่งอยู่ในปลาโคเอ้ยแล้วก็มีปลาโคใหญ่อีกตัวหนึ่งมากินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ ปลาเข็งปลาเข็งปลาหมออยู่ในปลาช่อนหัวเกลือนี่อุตส่าห์ว่าสิได้ตัวนี้ได้ตัวใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปไหนแล้ววะ
นี่ได้
ตัวใหญ่ผมไม่ต้องมีตัวใหญ่ก็ตัวนี้อีกว่ะ
มันมีใหญ่กว่านี้ไง
ไม่อยากมากินมันวะอย่าว่านี่งู
มันมีทำเคย
ปลาเค็งปลาเค็งไอ้ปลาคอ
ปลาเข็งมันกินปลาข้อ เบื่อจัง
ถ้ามันสวดถึงปลาเข่งนี่โอ้ได้กะ
อ่ะตัวนี้ไม่มีนะครับ
โอ้
ใครไม่รู้อันนี้เท่าไหร่ท่านผู้ชมช่วยนับด้วยครับ
โห
จำบ่ได้ตัวนี้ล่ะ มีอะไรสั่นไหวเปล่า
บุญเหลือ หลุม
ไม่มีอะไรครับ
ให้นานนี่บ่ได้เลยบ่พลาดเท่าไหร่เลย
อุ้ยป่าอย่างว่ามันกินนี่งึดอีดีเลย ปลาข้อใหญ่ว่ามันกิน ปลาช่อนใหญ่ครับ มีเปล่าตัวนี้ โล่ง ไปครับมันต่อไป ตัวนี้เดี๋ยวสิ
ลองโป๊ะ
โล่ง มาครับตัวนี้อีก มีเปล่า โมเห็น ไม่มีครับแห้วมัน <laughs> ไม่ไรแล้ว
สองพันสุดท้าย วันเลิฟนี่ก็มีกระเพาะวันแห้ว
สองขั้นสุดท้าย
เออระวังตกหลุมครับ
เฮ้ยบ่บ่อยกูเจ็บตรง
นี่เหมือนปลาลุด
เฮ้ยมันเกาะเนี่ย บ่มีเฮ้ยในขั้นสุดท้ายใส่
ไปเก็บพันของแท้
มาดูขั้นสุดท้าย
เก็บพันของแท้
นี่ เด่นนะปะ
โอ้
หมูแม่นเลย อ๋อบ่มีครับ
ได้เก็บ
สรุปแล้วครับคลิปนี้เราได้ปลากี่ตัวครับเอิร์ธ
ได้ประคองมือเดียวครับ
<laughs> ปลาเค็งไม่เหี้ยซ้ำ
ไม่ยากมันหรอก
ก็อย่ามันหลอกคิด ไม่เป็นไรครับรอดู อาจจะมาใส่อีกนะครับว่ามันมีโอกาสได้ปลาอยู่
เดี๋ยวมึงเจอกูไหมประคองอยู่แถวนี้มั้ง
เออปลาข้อกินปลาข้อเขาเหรอปลาเกียนเหรอ
เดี๋ยวกูจะไปเอาประคองกูมาเฮ็ด
เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ
กูได้ไปกบน้อยกูกู
เออเออเกินเลยใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยครับ
สาวตัดยาวด้วยกบน้อยกูจะเอามาพักมัน
เออจากคลิปก่อนครับมีคนคอมเมนต์ว่า เด็กอะไรเด็กน้อยไม่ใส่รองเท้านะครับรองเท้าบูทแท็กเตอร์ใส่มาแล้วนะครับ
เงียบได้ครับ
เนี่ย <laughs> ได้ใส่แตะคือเขาเลย
ไม่ต้องเสือกนะครับ
เวอร์ไม่ต้องเสียง เขาเป็นห่วงครับ เออ
จริงใจครับ
อืม
บ้านไม่มีรองเท้า
บ้านจนครับ
ถ้าอยากให้ซื้อมาใส่ก็โอนเงินมาครับ
เออ ถ้า อยากให้เห็นพวกเราใส่เกิบรองเท้าดีๆก็ช่วยกดติดตามด้วยครับกดไลค์กดติดตามครับ
ใส่แอดได้
เดี๋ยวเราคลิปหน้าเราจะอัปเกรด
ใส่ได้แต่แอดด้าว่าใหญ่สุด
เออ
อันนี้ไปเบื้องฝ่ายเบื้องเลย
เราก็จะเก็บเก็บ เก็บเบ็ดไปนะครับ
กูเบ็ดเรื่อยๆไม่
อืม
สนครับ
ขอกู้เบ็ดก่อนครับ